ทุกคนสบายดีไหมลูก ดูยัง ละลิกละลีหน้าละลื่นกันอยู่เลยนะเนี่ย เห็นลูกหลานมีความสุขก็ดีแล้ว งั้นจะรู้ว่ากังวลเล็กๆว่าเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่ก็เหมือนนั้น อย่าไปคิดอะไรมากพวกเรา มีขันติไหม มีขันติ มีความอดทน เราเนี่ยมันไม่มีม็อบจัดตั้ง เราไม่ต้องใช้สตังค์ในการจ้างม็อบ เรามาด้วยแรงด้วยจิตใจ ด้วยความเสียสละ ซึ่งจะต่างจากม็อบจัดตั้งที่ต้องใช้ตังค์ หมดตังค์ก็หมดม็อบเพราะงั้นฝั่งตรงข้าม เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาใช้ตังค์ตลอดเวลา เมื่อเขาใช้ตังค์ตลอดเวลาเรามันมีทุนที่เต็มหัวใจไม่ต้องใช้ทุนอะไร เราก็มาได้ทุกเวลา ของเขา จ่ายตังค์ก็มาไม่จ่ายตังค์ก็ไม่มา ดีไม่ดีจ่ายแล้วไม่พอใจก็ไม่มาโดนหักหัวคิวเยอะๆก็ประท้วงไม่ยอมมา เมื่อวันนี้อ่านหนังสือพิมพ์ก็เจอแถวประจินมาแจ้งความร้องทุกข์จับเพราะปล่อยหลอกเขามานั่งรถตู้มา ให้วันหนึ่ง1,500บอกว่ามา เสร็จเรียบร้อยพอมาถึง ลดเหลือ500แล้วค่ารถตู้ก็ไม่ยอมจ่าย เนี่ยแล้วปล่อยให้ไปอดต้องไปขอมาม่าวัดกิน ขอเส้นหมี่วัดกินอีกต่างหาก เหล่านี้แหละ นักสู้อย่างพวกเรา มีต้นทุน น้อยมาก คือต้นทุนหัวใจแต่นักสู้รับจ้างอย่างพวกเขามีต้นทุนสูงมาก ต้นทุนที่ต้องใช้ เงินจ้างวันนี้เรามีพี่น้องจากสระบุรีมาใช่ไหม ยกมือสิลูกอยู่ไหน อ้าว เดี๋ยวพร้อมขึ้นเวทีไหม อยู่ไหนอ่ะ ยกแต่ป้ายแล้วตัวอยู่ไหนแล้ววะ อ้าวมา จัดให้เลยขึ้นเวทีเลยไม่เสียเวลาเห็นว่าเอาอาหารมาเลี้ยงตั้งแต่ แล้วมันชอบเอามาเลี้ยงตอนเย็นๆด้วยนะไอ้พวกนี้มันแปลกมาก มันกลัวหลวงปู่จะฉันหรือไงก็ไม่รู้นะ บอกว่าให้มันมาเช้าๆบ้างเราจะได้มีอาศัยเขากินบ้างแม่มันเอามา ชอบเอามาเย็นๆแล้วมาผัดอยู่ใกล้ๆจมูกเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มาผัดให้น้ำลายไหลเอามาขึ้นมาเลยลูกมาพวกสระบุรี ศรีบัวโรย <laughs> พระพุทธบาทนี่มาจากพระพุทธบาทเอาแกนนำมา เอาดูพิธีกรเวทีนี้นี่วิ่งยังก็ วิ่งยังก็โดนน้ำร้อนลวกมา เอามาลูกมา เดี๋ยวจะได้กลับไม่ดึกเกินไป กลับไม่มืดเกินไป เห็นว่ามาตั้งแต่บ่ายๆมั้ง มาเลย ขึ้นมาแสดงพลังหน่อยบอกให้เขารู้ว่า กูยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ผู้กล้าของแผ่นดินอย่างพวกเราแจ๋วอยู่แล้วโอ้
ครับพี่น้องทั้งหลายครับนี่คือมวลมหาชนจากสระบุรีที่ให้การต้อนรับเราดีๆขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
ขึ้นเลย
นะครับพี่น้องเราจากสระบุรีนะครับ
กราบพระก่อนก็ได้
เอากราบหลวงปู่ก่อนก็ได้ครับ
หันไปเป็นแถวมายืดเป็นแถวแล้วค่อยหันมา
หันหน้าไปทางนี้ครับ
เอาแล้วเหรอ
เอาพี่น้องเรากราบพร้อมพี่น้องสระบุรีนะครับเอากราบ กราบ
มาเลยลูกมาขึ้นมาโอ้ดูดิแต่ละรุ่น
กราบ
พยุงกันมาเลยจ้ะ พยุงกันมานี่รวมๆกันแล้วได้เป็นพันนะเนี่ย ไม่ใช่คนอายุ อ้าวเอาเลยลูกลุกขึ้นยืนลุยเลย
เชิญยืนเลยครับเชิญยืนเลยครับ
ปรากฏตัว วันนี้ออกเขาดูทางบ้านอยู่หรือเปล่าเนี่ยบอกเขาดูอยู่ไหม
พี่น้องที่สระบุรีนะครับนี่คือที่ชมรายการสถานีอิสระธรรมอยู่ครับนี่คือมวลมหาประชาชนตัวแทนจากพี่น้องสระบุรีนะครับขอเสียงดังๆให้พี่น้องที่สระบุรีหน่อยครับ
เดินหน้าไปหน่อยก็ได้ลูกเดินหน้าไปหน่อย ไปหาไฟหน่อย เข้าแถวได้เนี่ยเข้าแถวได้จัดแถวหน่อยจัดแถว ไม่อยู่ข้างหน้ากลัวเจ้าหนี้จำได้ไงมันก็หลบอยู่แต่ข้างหลัง เดินนั่นนะจัดแถวหน่อยจัดแถวหน่อย แม่เบอร์9นี่อายนะค่อยหลบอยู่แต่ข้างหลังนั่นแหละ เอ้า
ครับมีอะไรจะกล่าวทักทายกับองค์หลวงปู่พี่น้องที่นี่และพี่น้องทางบ้านเชิญเลยครับ
เอาเลยลูก แสดงให้เต็มที่เลยวันนี้เป็นดาราแล้ว ต่อประทัด
เชิญเลยครับ
คุยอะไรหน่อยคุย ไม่เปิดดังไหมเจ้าหน้าที่
ครับกราบนมัสการหลวงปู่ที่เคารพอย่างสูงแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ผม ในฐานะที่แก่ที่สุดในนี้นะก็เลยมาเป็นตัวแทน ครับก็ เมื่อ2 วันนี้หลวงปู่ได้ไปเยี่ยมพวกเราที่พระพุทธบาทพวกเราก็ มีความยินดีความปลื้มกันมาก ก็มีเหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นนะครับก็ธรรมดาก็อยากจะพูดนิดหน่อยว่า จังหวัดสระบุรีนี่ ที่จวนมันปลูกหญ้าเยอะเหลือเกิน เพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ปลูกหญ้านะครับเราปลูกพวกสวนครัวแต่ว่าไอ้พวกหญ้ามันก็ ชอบมารังควานเรา ผมก็นึกถึงสมัยที่บวชพระเนี่ย
นี่หญ้านี่มันคู่กับอะไรวะ หญ้านี่มันคู่กับควายนี่
ครับก็นึกถึงสมัยบวชเนี่ยอาจจะต้องปุจฉากับหลวงปู่นิดหนึ่งว่าสมัยผมบวชนี่ก็เดินตามหลวงตาไปก็เห็นควายมัน ชูหน้าขึ้นแล้วก็กระดิกหลวงตาท่านก็บอกว่าให้ระวังนะถ้ามันมาแล้วก็วิ่งเลย เอ๊ะผมก็ยังสงสัยว่าทำไมควายมันไม่ชอบสีเหลือง นะครับอันนี้ทั้งที่สีเหลืองก็เป็นสีที่ดีอันนี้ก็เรียนว่า ปรากฏการณ์อันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็นึกถึงว่า ถึงแม้ มัน พวกที่กินหญ้าเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าตอนนี้มัน อะไรอะ คือไม่พอใจหรือว่าไม่ถูกใจนะครับและถ้าเผื่อว่าเหตุการณ์เราสงบขึ้นนะฮะสิ่งนี้มันก็อาจจะกระเพื่อมอีกนะครับพวกเราก็อย่าไปคิดอะไรอโหสินะครับแต่วันนั้นก็มีการ ตุบตับกันนิดหน่อย นะครับผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าพอเรามัวแต่ไปแจกไอศกรีมอยู่แต่มารู้ตอนหลังนะครับแล้วก็ มีผู้กล้าของเรา เข้าไปมีเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับแล้วก็ออกทีวีผมก็ยังไม่รู้เรื่องอันนี้ว่าขอให้เจ้าตัวนะครับมาเล่าให้ฟัง นะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้โดนตุ๊บตับหรือว่ายังไงหรือว่าไปตุ๊บตับเขา
ไปด่าผู้ว่าค่ะ
อ๋อแม่ตบมือให้เกียรติหน่อยลูก โอ้โหนี่มันกล้าได้ยังไงวะเนี่ย มันสุดยอดเดี๋ยวจะทำกระด้งให้สักอัน อาจหารด่าผู้ว่าได้ยังไง
ก็ถามผู้ว่าว่ามาทำไมคะถามผู้ว่าดีๆว่ามาทำไมคะพวกเดียวกันหรือเปล่าสองมาตรฐานหรือเปล่าก็
ขอโทษนิดนะฮะลำดับเรื่องนิดหนึ่งเพราะว่า
ไม่อีกตัวนึงเนี่ย
บางทีอาจจะไม่
โอเค
ถือคนละตัว
คืออย่างนี้ประมาณ5 โมงนะครับก็มีคนไข้คนหน้าบวมไปเลยปากเจอเลย นะครับก็ไปที่ ER ก็คือว่าที่ฉุกเฉิน ก็มี ใครนะที่ปลูกหญ้าไว้มาเยี่ยมใช่ไหม ก็คนเล็กนี่ก็มีอยู่คนเดียวผู้กล้าหาญถือมือตบเข้าไปที่ผมทราบตอนหลังนะแล้วก็จะเริ่มเรื่องแล้วครับเชิญ
ค่ะก็เดินเข้าไป ตรงหน้าห้อง ER ก็ถามผู้ว่าว่ามาทำไม ก็พวกเดียวกันหรือเปล่ากับไอตัวที่นอนอยู่ผู้ว่าก็เฉยไม่ตอบเพราะไม่มีใครถ่ายคลิปให้เลย <laughs> ก็ตอนผู้ว่ามา ตอนผู้ว่าเดินตอนที่มีคนถ่ายคลิปก็คือ เราหายโมโหแล้วเราใจเย็นแล้วก็คือผู้ว่าก็เลยพูดเพราะว่ามีคนของผู้ว่ามาถ่ายคลิปอะค่ะก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนเสียไป
อ้าวจริงๆแล้วหนังสือพิมพ์เขาก็ลงนะว่ามีผู้หญิง
ใช่ ใช่ก็คือ
วีรสตรีคนหนึ่งมาตบมือไล่ผู้ว่า
ใช่แล้วก็รายการสรยุทธ์ก็ออกว่าคิดให้ดีๆนะคะที่มาเกลียดผู้ว่าแล้วหนูก็ตะโกนบอกว่าหนูเกลียดผู้ว่าสระบุรีที่สุดเลยค่ะเหี้ยมาก
โอ้โห ได้ใจจริงๆเลยกูตบมือเอาคนนะ มึงด่าได้ใจมากอีหนูเว้ยเดี๋ยวกูไปอีกรอบหนึ่งเลย
ก็การทำดีของไอ้เหี้ยนั่นก็ผู้ว่าให้เงินไป10,000 บาทค่ะ ทุเรศที่สุดเลย แล้วก็ ตอนผู้ว่ามันมาเยี่ยมนี่ตอนประมาณ4 โมงแล้วอีนางดอกไม้มาให้มาเยี่ยมอีกรอบหนึ่งตอน3 ทุ่มค่ะ
โอ้โห สันดาน
แล้วก็
ไอ้ทีพี่น้องเราโดนยิงตายไปเมื่อ 2 วันแล้วก็บาดเจ็บเป็น
ใช่ค่ะ ใช่หนูก็พูดถึงหนูก็พูดถึงหนูถามผู้ว่าว่าแล้วทำไมไม่ไปเยี่ยมศพ3
20 กว่า
คนนั้นด้วยล่ะคะ
แล้วก็ไอ้20 กว่าที่นอนโรงพยาบาลไม่เห็นอีดอกไปเยี่ยมมันเลย
อันนั้นหนูไม่ได้พูดถึง มันเป็นเหตุการณ์เดียววันเดียวกันกับ3 ศพที่ถูกยิงไงค่ะหนูก็เลยถามผู้ว่าว่าทำไมผู้ว่าไม่ไปงานศพไอ้เพื่อนๆที่สามคนนั้นด้วยผู้ว่าก็เงียบแล้วผู้ว่าบอกที่นี่โรงพยาบาลนะคุณอย่ามาสร้างความเดือดร้อนอะไรก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้สร้างความเดือดร้อนค่ะผู้ว่ามาหนูไม่พอใจค่ะหนูเกลียดผู้ว่าค่ะ
นั่นน่ะสิ ก็ไม่บอกมันว่ามึงมานั่นแหละกูเดือดร้อนถ้ามึงไม่มากูจะไม่เดือดร้อนเลย
ตอนนั้นมีคนเดียวค่ะหลวงปู่
โอ้โหตอนนั้นปลุกพระหลวงพ่ออะไรกันเลย
อ๋อหนูก็จะห้อยเหรียญ10ของในหลวงค่ะของ
โอ้สุดยอดเลยลูกเอ้ย กล้ามากกล้ามาก
แล้ว
ลูกหลานราชสีห์ส่งกำลังใจให้มันหน่อยลูกเดี๋ยวให้มันไปด่าใหม่
ค่ะ ก็คิดว่าเสร็จงานนี้ก็คงจะ ขอวานเพื่อนๆไปช่วยไล่ควายผู้ว่าที่สระบุรีด้วยค่ะเหี้ยค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ขอเอาชาติเป็นที่ตั้งก่อนค่ะ
เออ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 เอาชาติก่อน
ขอเชิญชวนพี่น้องมาช่วยหลวงปู่เยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
พวกสระบุรีก็อย่าทิ้งฉันนะ
ไม่ทิ้ง
เออ เดี๋ยวถึงเวลาเรียกแล้วก็ระดมพลก็อย่าลืมพากันมาเยอะๆนะ
แล้วไอ้เฮียที่นอนโรงพยาบาลนะคะผู้ว่าย้ายเข้าห้อง VIP ค่ะ
โอ้โห มันดูแลอย่างดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่พวกเราอ่ะเจ็บตายอย่างหมาไม่มีใครสนใจเลย
ใช่ค่ะ
ดูอย่างเนี้ยไอ้ที่มันไปยิงแก๊สน้ำตาใส่หลวงปู่แล้วก็พี่น้องเราบาดเจ็บเย็บไป48เข็มนอนโรงพยาบาล2 คืนไม่เห็นตัวไหนมาเยี่ยมสักตัวเลย
ก็ที่ทนไม่ได้ก็ที่ออกมาพูดก็เพราะแบบนี้ค่ะแบบอะไรวะมึงเป็นใครวะมึงมายิงพวกกูแล้วมึงมาว่ากูยิงมึงเนี่ยโคตรแค้นเลยก็เลย <laughs> ไปด่าผู้ว่าค่ะว่ามึงกูเกลียดมึงเนี่ย
ดีลูกดีเรามันลูกหลาน
ราชสีห์
ลูกหลานราชสีห์ปากต้องตรงกับใจ
ค่ะ
คิดอยากด่าก็ด่าเลยลูกแต่ระวังมันจะตบกลับมานะบอกให้ดี เอ้ยไม่ต้องกลัวมันล่าเดี๋ยวมาบอกราชสีห์เดี๋ยวส่งลูกน้องไป
โอเคค่ะ
เออไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงเอามาเลยขึ้นมาทีมงานสระบุรีโอ้โหไปอยู่ไหน เอาเลยลูกขึ้นเลยคุยเลยคุย
ขอโทษนะคะใกล้ขึ้นมาหน่อย
พวกเราต้องช่วยกันนะลูกอย่าปล่อยให้คนกล้าโดดเดี่ยว
โอ้น่าเป็นเกียรตินะครับหลวงปู่เราไม่เคยเห็นหลวงปู่ปรบมือให้ใครเลยวันนี้ปรบมือให้สระบุรี
อ้าวไปเลยลูกคุยหน่อย ลุกขึ้นยืนเลย เอาเลย นายกทำไมไม่ไปด่าชี้หน้าด่าผู้ว่ามันบ้างอ่ะมึงเป็นคนยังไงมึงเป็นผู้ว่าเมืองไหนเนี่ยคนจังหวัดตัวเองไม่คุ้มครองไม่ดูแล ก็ที่
แล้วรายการไอ้สรย้อยมันก็บอกว่าคุณคิดให้ดีๆนะคะที่คุณจะเกลียดผู้ว่า
เอามันจะเป็นอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเรา เอาเลยลูกคุยหน่อยไม่ เอาไม้หน่อยเอาไม้หน่อยแสดงความรู้สึกหน่อย
ครับกับสวัสดีมวลมหาประชาชน นะครับครับก็ต้องขอประทานโทษครับ
แนะนำตัวหน่อยลูก
มาช้านิดนึงผมอนุพงษ์กิ่งแก้วครับรองนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทครับ แล้วก็มีท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ก็ วันที่หลวงปู่ไปลพบุรีนะครับแล้วก็ผ่
ไปเลยยืนเข้าแถวเขาเลย
านพื้นที่ของพระพุทธบาทนะครับก็ได้รับการประสานจากคณะทีมงานของหลวงปู่นะครับผมก็อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อย่ามานั่ง
การจราจรนะครับจากอพปรอำนวยความสะดวกให้เรื่องอาหารการกินนะครับแต่ก็ไม่คาดคิดว่าณช่วงเวลาหนึ่งจะมีพวกป่วนเมืองนะครับมาป่วนเมืองนะครับก็ รถท่านนายอำเภอ พอดีท่านก็คงจะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมวลชนพวกเรา ครับท่านเข้ามารับอสตรงบริเวณโรงเรียนอนุบาลวัดพุทธบาท นะครับก็โดนลูกหลงไปหนึ่งนัดนะครับแต่ สื่อมวลชนโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับซึ่งลงแล้วไม่เป็นความจริงอย่างที่หลายๆท่านได้อ่านนะครับซึ่งมันขัดกับความรู้สึกและก็ข้อเท็จจริงต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนในชาวจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะอำเภอพุทธบาทรู้จริงว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นการสื่อ ต่างๆที่
เล่าเลยลูกเล่าเลยเขามันยังไงความจริงมันเป็นยังไงเล่าให้พี่น้องฟังเลย
ท่านอยู่นะครับ ก็คือกลุ่มนี้นะครับจะ เป็นพี่น้องอยู่ในเขตของตำบลนายาวนะครับซึ่งตามป่วนมาจากจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับก็พอทราบนะแล้วก็มาวันที่ตอนหลวงปู่เดินจากตรงบริเวณต้นโพตรงการไฟฟ้าพุทธบาทที่จะไปโรงพยาบาลพุทธบาทตรงนั้นซึ่งผมแล้วก็มีสจโอนะครับมีหลายๆท่านนะครับมีรองเอฟนะครับท่านรองนายกอีกท่านเป็นลูกท่านนายกนะครับพุทธบาทนะครับก็เดินไปกับหลวงปู่นะครับฝั่งตรงข้ามตรงปั๊มปตท.ตรงนั้นนะครับก็จะมีรถเก๋งอยู่คันเปิดกระจกแล้วก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะตะโกนด่ามาซึ่งทางกลุ่มของเราเนี่ยก็หันไปมองทั้งหมด ทางกาดของหลวงปู่ก็ได้ขี่รถตามไปนะครับตรงบริเวณโรงเรียนวัดพุทธบาทตรงนั้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่สื่อไปลงข่าวอย่างนั้นน่ะซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับผมก็วันนี้ต้องยังไงวันนี้ผมติดงานหลายหลายงานที่พุทธบาทก็เลยมาช้านิดหนึ่งนะครับวันนี้ชาวพุทธบาทนะครับจัดรถตู้มาทั้งหมด4คันนะครับก็ตามกันมาผมก็เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เนี่ยครับ อย่างน้อยคือพุทธบาทนี่ก็มาจัดเรื่องอาหารการกินกันแทบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมก็มาที่นี่ประมาณ 7-8 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาได้เรื่อยๆนะครับก็ขอกำลังใจให้ พี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับยังไงก็เรานะครับเพื่อประเทศชาติของเรานะครับเพื่อความถูกต้องสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามอย่างเงี้ยเราต้องกำจัดไปนะครับ คนที่มันไม่ดีต่อประเทศชาตินะครับขอให้มันที่ผายไว้วอดไปนะครับจากใจจริงของชาวพุทธบาทครับ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราชนะแล้วมันก็อยู่ไม่ได้หรอก
ครับผมก็เอาใจช่วยนะครับทางหลวงปู่แล้วก็พี่น้องที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ที่อยู่ชมอยู่ทางบ้านนะครับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ
ไม่เอาไม่เอาใจไม่เอาเอากำลังคน
เอากำลังคนด้วยกำลังทรัพย์แล้วก็ทางอาหารการกินพุทธบาทไม่น้อยหน้านะครับยังไงมาเรามีเวลาเราจะจัดมาทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ขอบคุณมากลูกขอบคุณ มีใครจะคุยอะไรไหมลูกอ่ะ พูดกล้า เอาเลย มีใครไหม พูดถึงพี่น้องพุทธบาทด้วยว่าพวกเรามีความสุขมากที่ได้เห็นพี่น้องพุทธบาท มาแสดงตัวตนให้ปรากฏชัดเจนเรียกว่าเป็นผู้กล้าจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้รบอยู่หน้าจอแต่เราพร้อมที่จะออกมาร่วมสู้ร่วมรบ ร่วมไม้ร่วมมือเพื่อจะปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของเราใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นส่งสัญญาณไปยังพี่น้องพันธมิตรเก่าพันธมิตรใหม่ที่อยู่ในหลากหลายในพื้นที่ด้วยว่าเตรียมพร้อมแล้วกันพุทธอิสระเป่านกหวีดเมื่อไหร่เตรียมตัวเข้ามาทันทีคราวที่แล้วให้ลูกศิษย์นำเที่ยวนี้อาจารย์นำเอง คราวที่แล้วให้สนธินำเที่ยวนี้อาจารย์ในสนธินำเอง อย่าทิ้งฉันนะ ขอบคุณขอบคุณมากลูกขอบคุณทุกคน
ครับขอเสียงดังๆให้พี่น้องนะครับมวลมหาชนจากลพบุรี
เฮ้ยพุทธบาท
สระบุรีครับ
เอาอีกแล้ว พาไปจวนผู้ว่าหน่อยดิ ไปเฉยเลยบอกว่าลพบุรี
โอ้โหพี่น้องคิดถึงลพบุรีน้องหลวงปู่ นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
ถ้าจะไปเยี่ยมผู้ว่ามาไหร่บอกพุทธอิสระนะจ๊ะ เอาได้เอามาเขาจะถ่ายรูปก่อนลูกมา เอาขึ้นมาขึ้นมา
เชิญนะครับถ่ายรูปรวมกับหลวงปู่นะครับแม่วันนี้พี่น้องเรามาพี่น้องแจ้งวัฒนะก็มีความสุขครับ
เอามานั่งก่อนเด้อมานั่ง
ช่างภาพครับ
ผู้ชายนั่งบนก็ได้ผู้ชายนั่งบน
เราตั้งแต่ไปหลายมาจังหวัดนะครับสระบุรีก็เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งนะครับที่พี่น้องเราไปแล้วประทับใจในการต้อนรับครับ
ตอนนี้กปปสเราไม่ได้บวก2แล้วลูกภาค7บวก2ไม่ใช่แล้วมันไปบวก3บวก4บวก5แล้ว เรามีจำนวนหมู่มหาสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เห็นหน้าตาสวยๆอย่างนี้นะตุน่าจะบอกให้ผู้ว่า
ผู้ว่าจังหวัดไหน
สระบุรีครับหลวงปู่
ไปได้เช็ดไปได้เห็นเลยลพบุรี อยู่อำเภออะไร
พุทธบาทครับหลวงปู่พระพุทธบาทครับ
จังหวัดไหนอ่ะ
สระบุรีครับหลวงปู่ ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทก็แม่คุณหมอพยาบาลครับให้การต้อนรับวันนั้นหลวงปู่เป็นดาราเลยครับถ่ายรูปยังกับดาราเลยครับพี่น้อง
แม่เสียดายคุณหมอพยาบาลเขามีจรรยาแพทย์ถ้าเขาไม่มีจรรยาแพทย์แล้วเป็นแบบอีหนูนี่นะสงสัยผู้ว่าจะหูอื้อกลับมาเหมือนกันแหละเพราะหมอโรงพยาบาลก็คงจะงงว่าทำไมให้เกียรติกับไอ้คนที่มาก่อกวนพวกเราแต่ไอ้ที่พวกเราตายไปหลายศพไอ้เจ็บไปหลายคนทำไมผู้ว่าไม่สนใจคุณดอกไม้ก็ไม่เห็นให้ใครมาเยี่ยมบ้างเลย นะไม่มีใครมาเยี่ยมเราเลยที่มันยิงพลุใส่พระ ไอ้ยิงไอ้อะไรนะ ไอ้แก๊สน้ำตาใส่พระหวังกระหม่อมพอดีเลยเนี่ยมันไม่เห็นมาเยี่ยมเราบ้างเลย อ้าวขอบคุณมากลูกขอบคุณทุกคนให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยแล้วคอยฟังเสียงนะลูก
ครับปรบมือยาวๆครับปรบมือยาวๆ
ฟังเสียงนะบอกพรรคพวกลูกหลวงปู่นัดส่งสัญญาณเมื่อไหร่แล้วระดม ไม่ต้องมาหลายวันลูกสำหรับหลวงปู่มาเช้า ค้างคืนหนึ่งแล้วก็ชนะกลับ เนี่ยไม่ต้องมาหลายวันมาหลายวันแล้วเปลืองข้าวลูก <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกคนลูกขอบคุณมาก เดี๋ยวรอรับล็อกเก็ตอยู่ข้างล่างนะลูกเดี๋ยวแจกล็อกเก็ต ต้องนั่ง วันนี้ ก็คงจะเข้าบรรยากาศพอดีเพราะมันตรงกับที่หลวงปู่เขียนบทความวันนี้ไว้ด้วยตอนเช้า ช่วงเช้า คือ มันมีเรื่องอย่างเนี้ยเรื่องกาดเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ไปทำร้ายประชาชนด้วยเหตุปัจจัยอะไรซึ่งคนไม่รู้ความจริงก็บอกว่ากาดกปปส.นี่ดุโหด แล้วก็ทำร้ายคนทำร้ายชาวบ้านแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะถ้ามันมาดีๆมาเฉยๆขับรถผ่านมาแล้วไม่ได้ทำอะไรใครก็จะไปทำร้ายกันทั้งที่คนในประเทศไทยมันก็มีผ่านไปตั้งหลายสิบคันหลายร้อยคนทำไมไม่ไปจ้องทำร้ายทำไมต้องไปจ้องไอ้ทำร้ายคนบางคนและไอ้คนบางคนก็อย่างที่กล่าวเนี่ยเมื่อครู่นี้พยานเขาก็มายืนยันว่ามันเปิดกระจกมาชี้หน้าด่าเขาให้ของลับเขา เหยียดหยามเขา ซึ่งมันก็ด่าหลวงปู่แหละไอ้พวกกาดมันทนไม่ได้มันก็เลยตามไปเฉ่งปีให้ ก็ไม่รู้ว่าจะขออภัยหรือขอบคุณยังไง แต่เอาเป็นขออภัยก่อนแล้วก็ขอบคุณไปด้วยแล้วกัน มีบทความที่หลวงปู่เขียนไว้ว่าเสือกมายกกลวยก็ต้องซวยอย่างที่เห็น เนี่ย อันนี้หลวงปู่ไม่ได้พูดเองนะไอ้พวกไอ้นปช.มันพูดอ่ะนะก็เลยเอาคำพูดของมันมาเขียนเสือกมายกกลวยก็ต้องซวยอย่างที่เห็นข้อความนี้ระยะหลังได้ยินบ่อยมากฉันก็ไม่เข้าใจว่า พวกที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เขาได้รับผลกระทบอะไรบ้าง หากพวกที่ชอบพูดมาอยู่ในสถานการณ์ ที่สื่อ ที่มวลชนเผชิญโดยโดน M79 ยิงถล่มด้านหน้าตอน 4 ทุ่มเศษ แล้ว 5 นาทีต่อมาก็มีชายนิรนามขับรถมาด้านหลังแล้วแสดงกริยาไม่พอใจโวยวายหรือเครื่องกีดขวางแนวปลอดภัย หรือในขณะที่ภาคพื้นด้านล่างหน้าสอรส.มีการฉีดน้ำสารเคมีเข้าใส่ผู้ชุมนุมและตัวฉันและพระ และเวลาต่อมาก็ยิงแก๊สน้ำตาถล่มใส่พระและผู้ชุมนุมทั้งที่เขาต้องการจะเข้าไปเจรจาเพื่อขอแจ้งความร้องทุกข์เกี่ยวกับคดีโกง เงินจำนำข้าวและคดียิงถล่มเวทีแจ้งวัฒนะด้วย M79 จำนวน 7 ครั้งลูกกระสุน 12 ลูกแก่สอ ลชส โดยนายธาริตเพ็งดิตเลขาสอรสขณะที่สถานการณ์ตึงเครียดอยู่ข้างล่างด้านบนสะพานทางด่วนก็มีคนขับรถฝ่าด่านกันความปลอดภัย กันแนวความปลอดภัยทั้งที่มีรถจำนวนมากต่างก็จอดรอเพื่อให้สถานการณ์ผ่อนคลาย แต่ก็มีรถของผู้ถูกทำร้ายฝ่าด่านเข้ามาเพียงคันเดียว หากพวกคุณเป็นผู้ทำหน้าที่รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้ชุมนุมที่ต้องยืนทนตากแดดอยู่บนสะพานทางด่วนตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายโมงกว่าอดข้าวอดน้ำเหตุเพราะเราไม่คิดว่าการเข้าไปหาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่อขอแจ้งความร้องทุกข์ขอพึ่งเจ้าหน้าที่ในเรื่องความยุติธรรม แต่ก็โดนถ่วงเวลาปฏิเสธทำให้ชาวนาและประชาชนต้องยืนตากแดดรออยู่ถึง5 ชั่วโมงกว่าๆ ฉันอยากจะถามว่าหากเป็นพวกคุณคุณจะทำอย่างไร การที่พวกเราไปสอรส.เพราะเราเชื่อในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยส่วนที่ 4 เรื่องรัฐสิทธิกระบวนการยุติธรรมมาตรา 40 บุคคลย่อมมีสิทธิในกระบวนการยุติธรรมดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 สิทธิเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายสะดวกรวดเร็วและทั่วถึง วงเล็บ3บุคคลย่อมมีสิทธิ์ที่จะให้คดีของตนได้รับการพิจารณาอย่างถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรม ด้วยความเชื่อข้อความตามรัฐธรรมนูญดังกล่าวว่าสามารถใช้บังคับได้พวกเราจึงพากันไปพึ่งสอรส และอธิบดี DSI นายธาริตเพ็งดิตแต่สิ่งที่พวกเขากระทำต่อพวกเราประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนโดยอำนาจรัฐโดนอำนาจรัฐกระทำจนบาดเจ็บ ฆ่าตัวตายป่วยไข้ทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน พอปปช.ชี้ว่ารัฐบาลโดยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวกมีความผิดจริง พวกเราเวทีแจ้งวัฒนะ นำพาชาวนาและเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบ เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ให้นายธาริตเพ็งดิตอธิบดี DSI และเลขาสอรส.รับคดีชาวนาให้เป็นคดีพิเศษ แต่กลับหลอกให้เรารอถึง5 ชั่วโมงกว่า คงเป็นเพราะประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเราไม่มีเอกสิทธิ์อย่างคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ที่ยิ่งใหญ่ ถามว่าทำไมถึงเขียนถึงนายคนนี้เพราะนายคนนี้เขาวิจารณ์เรา เรื่องยกกลวยเลยสวย นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ยิ่งใหญ่ ได้อานิสงส์จากการค้ากามสร้างความร่ำรวยจากชายกระโปรงผู้หญิงขายตัว คุณชูวิทย์ คงจะไม่รู้ถึงความรู้สึกเดือดร้อนทุกข์ยากของชาวบ้านชาวนาที่พวกเราไม่มีจะกินเพราะคุณชูวิทย์หากินบนเรือนร่างของมนุษย์ตลอดชีวิตมา กระทำตัวเยี่ยงแมงดาก็ไม่ปาน